สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเผยคำพูดแมท ภีรนีย์ก่อนทัวร์ลงยับเพราะพฤติกรรมแบบนี้แปดกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แฟนเพจ Facebook วันบันเทิงได้ออกมาโพสต์คำพูดของนางเอกสาวแมท ภีรนีย์ที่ว่าเราทำอาชีพนักแสดงเราอยู่ในจอทีวีคนมองว่าเป็นบทละครเป็นชีวิตที่บางทีเราชอบคนนี้จังเลยเราเกลียดคนนี้จังเลยเขาเลยเอาตัวเองมาอินกับข่าวจนเขาลืมไปว่าความอินของเขาทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งบอบช้ำขนาดไหนหลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างก็มีชาวเน็ตที่ไม่ move on เข้ามาคอมเมนต์มากมายอาทิเช่นน่าจะเข้าใจอะไรผิดคนเขาไม่ได้เกลียดเพราะอินกับข่าวนะแต่เขาเกลียดเพราะพฤติกรรมที่แสดงออกมาต่างหากในตอนนั้นคนเขาเห็นกันทั้งประเทศที่เธอบอบช้ำเป็นเพราะเธอเย่อหยิ่งจองหองพูดจาไม่เคารพยำเกรงผู้ชมทั่วประเทศเธอลองย้อนกลับไปบทสัมภาษณ์เก่าๆที่เธอพูดไว้แล้วเธอจะได้เห็นว่าทำไมคนโดยทั่วไปเขาถึงต่อต้านเธอเรื่องหลังสุดที่เกิดขึ้นคนทั้งประเทศเขาก็เห็นใจเธออยู่นะแต่ถ้าคดีมันพลิกนะคราวนี้ทัวร์คงลงเต็มคาราเบลมากกว่าก่อนอีกความทะนงตัวไม่ใช่สิ่งที่ดีต่อบุคคลสาธารณะนอกจากนี้แมท ภีรนีย์เปิดใจกลางรายการแฉถึงดราม่าไฮโซโพกอั้มพัชราภายันกล้าพูดว่าสนิทกับพกถึงขนาดอีกฝ่ายเรียกอีแมทที่ผ่านมากินข้าวกับสาวคนก่อนๆของฝ่ายชายตลอดรับเจอเรื่องหนักๆร้องไห้ตลอดแต่ไม่ให้ใครเห็นเคลียร์ไม่เลิกสงกรานต์ซาบซึ้งฝ่ายชายและครอบครัวไม่เคยปล่อยมือจากนี้จะมีสติมากขึ้นจะหนักแน่นไม่ตกเป็นเหยื่อคำพูดใครบอกฟ้องชาวเน็ตสิบเคสหมดเงินเป็นล้านท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก เรียลโฮมไลฟ์ ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ